พี่ พี่พี่
บ่รู้เขาเอิ้นหยังอยู่สกล ระหว่างพังโคน เลยดอนเขืองมา เขาเรียกอะไรไม่รู้ สวยงามว่าเป็นบ้านจีน สวยงาม เดี๋ยวแป๊บนึงพะโล เฮ็ดดีเว้ย อยู่ติดถนนใหญ่ ระหว่างสว่างแดนดินกับพังโคนนะครับ เลยบดอนเขืองมานิดหน่อย สวยงามครับ
นี่ ว่าเป้าจะเบิ่งกินบินไหน เขาเบิ่งกินบินแล้วจะไปนอนดูดอน
เครื่องบินอยู่ไสบัด ที่ไปเที่ยวว่าหันบ่
ฮะ
ที่ไปเที่ยวว่าหันน่ะ ที่ไปเหนือเหรอ
บ่ไปฮอด ฮอดแต่ขอนแก่น มันหลายมื้อโพด อาจารย์เราถามว่าสิมามื้อไหนตอนแรกบอกเราหนึ่งสอง ไม่มากกว่าที่สี่ <laughs> เรียนเรียนแล้ว
วัดถ้ำผาแด่น ลานจอดรถกว้างขวางเลยครับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็มา เข้าคิว นี่บ่
แม่นเจ็ดแปด
รอขึ้นรถ ครับไปถ้ำผาแด่น แล้วก็เดินทาง ขึ้นถ้ำผาแด่น คล้ายๆเป็น
ยิบ ยิบอยู่
ภูมโนรมเลยครับ
ไอ้คำรู้ว่า
สิ่งไปเลยลูกพี่ นะครับปลาโลครับ
ไม่ไปอยู่
ไกลๆ สั้นอยู่บ่
สั่นก็มี
สั้นก็มี
บ่หลายดอก
อ่า อ้ายะ
แรงขนาด รถแล่นหลายแรง
โอ้ไกลเติบ ลงเขาเสย ลงตื้อ แล้ว อ้า ทางดี <laughs>
บ่ห้ากิโล
ไกลเลยเนาะ
แน่นอน
ถึงแล้วถ้ำผาแด่น ทางขึ้น มาเพิ่นมารอรถ ขาลง หึ
คนทำบุญนี้ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ
<laughs>
ทำอะไรก็จะมีความสำเร็จนะคะให้คุณธรรมให้คุณธรรม
มีหยังเบิ่งน่ะ เบิ่งเถอะ
ศาลาไม้
งั้นก็
อิหยังอีกวะ
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะ
กาแฟ
ฮะ
ขอบคุณทุกคนขอบคุณสาย
ร้านกาแฟ
ฮะ
บุญ
ร้านกาแฟแล้วก็ สวนหย่อมงาม
ขอบคุณ
จั่งซี้บ่
เออ
กำลังใจเนาะ
สวนหย่อมนี่งาม
ท่านจะว่าแล้วกำลังใจก็คือยอดปัจจัยที่ท่านร่วมกิจกรรมบุญนั่นแหละเป็นกำลังใจให้วัดถ้ำผาแด่นก็เลยใช้ขอใช้คำว่าขอบคุณกำลังใจ จาก คุณพ่อคุณแม่สายบุญนะที่พายอดปัจจัยกันคนละนิดคนละหน่อยนะ
หึ
กันคนละนิดคนละหน่อยให้ ท่านก็จะให้มีปัจจัยนะคะในการที่จะไป
มีหลายหม้องอยู่บ่
มีหลาย
สร้างเสนาสนะนะคะหรือว่าพุทธสถานต่อไปนะ
อืม ไม้
ยี่สิบสามสิบปีเนี่ยของแถมมาคุณเจอ
โอ้ไม้
นะคะ เจอเจอเร็วเลยนะเพราะว่าบุญบุญนะคะบุญที่เขาสร้างบุญที่เขาทำนะ เราไม่อยากได้ของแถมนี้เร็วนะ นะคะเราไม่อยากได้เร็วนะเราอยากได้นานๆนะคะอยากได้นานๆนะ เพราะว่าเราจะได้อยู่เฝ้าขุมทรัพย์เฝ้าสมบัติอยู่กับลูกกับหลานเรานะคะ
สวยงาม
นั่นก็ เชิญยังรอสายบุญนะคะ ยังรอทุกคนรอทุกท่านนะ วันนี้ขอ จูงมือนะจูงมือเกี่ยวก้อยคล้องแขนนะเอาคุณพ่อคุณแม่เอาสายบุญนะนะมาทำบุญมาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนะมาสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณนะแล้วก็ขอจูงมือนะคะเอาคุณพ่อคุณแม่สายบุญนะวันที่สิบเจ็ดนะมาทำบุญใหญ่นะคะปิดทองลูกนิมิตนะคะปิดทองลูกนิมิตฝังลูกนิมิตดูแลรักษาพาพวกทางพระที่อยู่ในวัด ดูแลรักษาเพราะท่านเหมือนบ้านท่านนั่นแหละเนาะ เหมือนบ้านเราก็มีบ้านแต่พระก็อยู่กับวัดก็เหมือนบ้านท่านนะ ท่านดูแลรักษานะคะให้เราเพื่อสร้างสะอาดสงบพวกวิหารเลย
วิวสวย วัดถ้ำผาแด่น
เพื่อสร้างนะคะอยู่กับวัดนะดูแลนะคะดูแลวัดนะ ให้พวกเรานะคะในชุมชนนะคะในชุมชนนะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้เย็นดี
อย่าลืมเขียนรายชื่อรายนามไว้นะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านทุกคนนะทำบุญด้วยใจ เอาปัจจัยของท่านจบหัวจบเกล้า ค่ะแล้วก็หยอดลงตู้บ้างปักที่ต้นบ้างนะคะมาทางประเด็นนี้ให้ท่านหยอดลงตู้เนาะตู้กิจกรรมบุญต่างๆนะคะเอาเงินของท่านที่ตั้งใจจะมาทำบุญนะคะยกใส่จบหัวจบเกล้าอธิษฐานนี่แหละที่เราพูดว่าสาธุสาธุนี่แหละเนาะ จบหัวจบเกล้าแล้วก็เอาสตางค์ของท่านหยอดลงไปในตู้นะหรือว่าปักที่ตู้นะคะ
ฉลองอุโบสถ
ก็จะได้มหากุศลที่ยิ่งใหญ่เนาะจะได้มหากุศลที่ยิ่งใหญ่นะคะอนุโมทนาบุญด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมนะสายบุญที่อยู่บนศาลาร่วมบุญท่านใดที่ไปปิดทองลูกนิมิตนะคะท่านใดที่ไปปิดทองลูกนิมิตก็ให้ท่านเอาปัจจัยของท่านนะคะจบหัวจบเกล้าเหมือนกันนะคะใส่เอาสตางค์ใส่ตู้นะคะแล้วก็ รับ
พระประจำวันเกิด
ท่านนะคะทั้งหลายนะ จงพบแต่ความสุขความเจริญนะคะรุ่งเรืองด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมนะคะจนกว่าจะเข้าสู่นิพพานในภพภูมิเบื้องหน้านะคะสาธุนะคะ มาวัดถ้ำผาแด่นขอให้ได้มีแต่ดี กับดีมีแต่ได้กับได้ให้เป็นเศรษฐีทุกคนเนาะ ขอจะทำบุญ นะคะ ก็ บางคนอาจจะทำเพียงยี่สิบบางคนอาจจะทำเพียงห้าสิบบางคนอาจจะทำเพียงร้อยนะคะแต่ มันได้บุญเนาะ ได้บุญ บุญ จะอาจเกิดขึ้นได้นะคะได้มีเงินมีทองบาทเดียวก็มีคุณค่าถ้าเราทำด้วยใจ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราตั้งใจทำเราตั้งใจทำนะคะสาธุนะคะ การทำบุญทำทานการกุศล เก็บทำได้มันไม่ได้บ่งบอก แต่มันบ่งบอกที่ว่าทำบุญแล้วได้บุญนะทำบุญแล้วได้บุญนะคะ นั้นทุกคนก็อยากได้บุญแม้กระทั่งครูบาอาจารย์พระสงฆ์นะคะพระคุณเจ้าท่านมาเยี่ยมชมมาท่านพระเดชท่านก็ยังทำบุญนะไม่ใช่เฉพาะฆราวาสอย่างเรานะที่ทำบุญก็ดิฉันได้อ่านแล้วนู่นเลยศาลาพระเครื่องศาลาวัตถุมงคล ไปชมเหรียญไปเช่าบูชาเหรียญเหมือนกันกับพวกเราว่าท่านก็อยากร่วมบุญร่วมบารมีอยากสร้างบุญกับวัดถ้ำผาแด่นนะคะไม่เฉพาะพวกเราฆราวาสนะที่ทำบุญบรรพชิตครูบาอาจารย์พระสงฆ์ท่านก็ทำนะคะท่านก็ทำนะท่านศีลมากกว่าเรานะท่านก็ยังอยากได้บุญเหมือนกันเนาะอยากได้บุญนะคะ หวังตรงนี้นะคะ ใครอยากได้บุญต้องสร้างเอง บุญอยากได้ต้องสร้างเองค่ะบุญไม่ใช่ใครก็อยากได้บุญใครก็อยากมีนะคะต้องสร้างเองต้องสร้างเองนะคะ แม้ว่าจะเดินทางมาใกล้ไกลก็ต้องมาทำบุญนี่แหละ มาทำบุญนะคะวันนี้มอบเหรียญที่ระลึกเหรียญของฝากของต้อนเป็นเหรียญที่ยังมีตนนะคะถ้ามอบให้สายบุญแล้วจะอยู่กับตัวอยู่กับตนจะจนไม่เป็นนะคะจะจนไม่เป็นนะคะเพราะเหรียญนี้เน้นความเป็นเศรษฐีนะคะเพราะเหรียญนี้เน้นความเป็นเศรษฐีชื่อก็บอกแล้ว เพราะเหรียญนี้เน้นความเป็นเศรษฐี
สิบเจ็ดยี่สิบห้าครับผูก ปิดทองลูกนิมิต อ่า <laughs> จุดชมวิว
ไปไปนั่งหนูนั่งคนเดียวเลยหนูสิเอาท่าไหน
นี่ก็นั่งนี่ก็ได้นี่
เอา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 มันบ่แล้วก็สั่นบ่แล้ว
เฮ้ยซามันเงามาเร็วๆจนนั้นมันแดด นั่งไม่ได้เลยมันแดดนี่น้องฟ้ามานั่งหน้าป้านี่ลูกมา
ถ่ายรูปไปเลยแม่แม่ถ่ายรูปกันด้วยแม่แม่ถ่ายรูป
ลงบาท ขาลง เอ้ย ทางลงพญาเต่า ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ใส่ล่ะ ตามไปดู วัดถ้ำผาแด่นนะครับ โอ้เจอแล้ว น้ำตกทำไมไม่มีคน สาวๆไปไหนหมดเนาะ ฮึบ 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 โอ้ มีน้ำตกด้วยอย่างสวยเลย ในน้ำมีป่า น้ำตก ที่วัดถ้ำผาแด่นครับ สวยงามใช้ได้เลยโอ้ พญานาค ใกล้ๆน้ำตกครับ นี่เหมือนกับพระธาตุอินแขวน พอพาลอดพญานาค ลอดถ้ำ โอ้เย็นอากาศเย็นมากเลยครับ เข้าไปนี่ก็ได้มองพี่นี่เขาไม่เข้านี่ ชี้
อาคเนนะคะ
ขาลงก็ต้องเข้าแถวครับ
สมเด็จ
ส่วน
รอขึ้นรถ
จิตนิมิตลูกที่ทักษิณ จะหมดสิ้นความจนความหม่นหมอง แต่ปรารถนาสิ่งใดสมใจปองญาติพี่น้องสรรเสริญเจริญพร
สมเด็จพระมหา
ลูก
นะ
ธี
ที่
ไปสมเด็จ
ราจารย์
ทักษิณ
ถ้าเป็น
ตา
นี่นะโยวันก็มีบันไดอย่างนี้
อืม ดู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 รอรถครับ
ว่าใส่เด้อมึงนะ
บ่ถึงเฮาดอก
เพิ่นก็ยับไปเพิ่นมา
ครับผม จะให้หลายป๋า ค่อยก่อนค่ำที่ผาแดนลมซาที่ถ้ำผาแด่น ครบแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ จะไปทำเพื่อ
บ่ครับ
นั่งหลังก็ได้ครับ
ติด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  ไปไหมล่ะครับ ตัดคิวไปเลย ตืดรอรถครับ รอด้วยความหวัง ลง
มีคนเนี่ยอยู่ข้างหลัง
อ่ะลงครับ
เอาผู้กันเลยวิจารผู้กันก็ได้สุด
หลาย
เรียนล่างแล้วเนาะ
บ้านนั้นว่าน้อยๆมันหลายอยู่แล้วอ่ะนั่งบ่ได้นะ
คนหักเหม็นอยู่แล้ว
ห้องแห้งมาเลย
วิ่ง
ลาวไปเลย
รอลงอยู่ประมาณสี่สิบนาที
เมื่อขั้นเก่า นี่เดี๋ยวขึ้นมามีขั้นเก่าเลือกไปส่งเขา
บ่ คือกันเหมือน
ไปไป ไปหาไส้แก้วไปไหนเขาไปเรื่องที่ หาไส้แก้ว เขาขับรถถ้าเขาไปมองหา ขับปักย่างเร็ว ก็มีบางปล่อยยังสีที่ต้องพุ่ง ปานจะหลวดน้ำเขา แลนน้ำเขา
แล้วคนข้างหลัง ทำไมทำไมต้อง
น้องเงี้ยสองหนองนี่
อืม บ้านเขาเจ้าเลย ที่เขา ล้อมรั้ว ลงเขาแล้ว โดยสวัสดิภาพ
เอาหม้ออยู่คนนี้
ลานจอดรถ
คนคนขึ้นยังเต็มอยู่
โอ้ย เต่างอยครับ อีกที่หนึ่งนะครับมา สกล ต้องมาแวะ ก็คือพญาเต่างอย ที่อำเภอเต่างอยสกลนคร
สาธุสาธุบารมีแห่งองค์พ่อปู่พญาเต่างอยบารมีแห่งองค์พ่อปู่นาคาแม่ย่านาคีบารมีองค์พ่อปู่พระมหาพรหมบัดนี้จะได้กระบอกกระทำการจุดเจิมสายบุญสายศรัทธาพี่น้องมาจากคลองหลวงปทุมธานี ให้เขาได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาขอน้อมกราบอาราธนาบารมีแห่งองค์พ่อปู่พญาเต่างอยก็ดีบารมีองค์พ่อปู่นาคาแม่ย่านาคีก็ดีบารมีองค์พ่อปู่ท้าวมหาพรหม จะได้กระทำการพิธีจุนเจิมสายบุญสายศรัทธาให้เขาได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาน้อมกราบอาราธนาบารมีของท่านได้เมตตาเสด็จมากระทำการ